นั่งเล่นบนนั้นได้แบบสบาย แต่ว่าที่เขาต้องใส่กุญแจอย่างนี้ก็อย่าไปโทษเจ้าหน้าที่ ถ้าคนดีทำดีเขาก็ไม่ใส่กุญแจปิด ซึ่งแสดงว่าคนที่ใช้สิทธิ์เอาไปใช้ที่ที่นั้นทำความชั่วขึ้นมา อาจจะสร้างความรกร้างให้เกิดขึ้นทำสกปรกเลอะเทอะพ่อแกเคยเห็นบ่อยๆแม้แต่บนรถหรือบนที่นั่งราวสะพานใกล้ๆที่บริเวณ บางทีเขากินอะไรแล้วเขาก็เหวี่ยงทิ้งไปทำคล้ายๆกับสุนัขที่มันล้างไม่เป็น เพราะนั้นว่าคงจะมีคนประเภทนั้นตอนนั้นพ่อขึ้นไปแล้วหลายๆคนขึ้นไป รับทานอาหารกันบนนั้นเจ้าหน้าที่มาแทนที่เขาจะห้าม กลับให้ความสะดวก แต่ว่าตอนนี้เรามองดูได้แต่มองศาลาหลังนั้น เรือนกลางน้ำหลังนั้นเป็นที่มีความสุขสบายแต่เจ้าหน้าที่ใส่กุญแจเสียแล้ว ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่น ก็ขอเอาชื่อของคนที่มาร่วมกันคราวนี้ มากล่าวไว้ในที่นี้เป็นอนุสรณ์แต่ความจริงการเดินทางคราวนี้นะเราเดินทางกันเป็นขบวนเล็กที่สุด ไม่ว่าขบวนเล็กจิ๋วที่สุดแต่ว่ามีประจำนวนคนที่เดินทางร่วมกัน ทั้งหมด ถึง77คน รถที่มาก็มีรถขุนแผนเป็นรถที่บรรทุกคนขนาดเรียกว่ามากกว่าเขาเพื่อน รถพลายจอมพลเป็นรถเตรียมน้ำมันและก็ครัว การเดินทางระหว่างนี้ไปไหนต้องมีน้ำมันบรรทุกไปร่วมด้วยเป็นรถเสบียงของรถ แล้วก็รถพลายจอมพลก็เป็นรถขนเสบียงมาเลี้ยงพวกเรา ตามธรรมดาปั๊มน้ำมันเขามีอยู่มาก แต่ว่าเราอาศัยไม่ได้เลยน้ำมัน ไปที่ไหนไปที่ใหม่กลับมาเขาบอกน้ำมันหมดปั๊มนั้นก็น้ำมันหมดปั๊มนี้ก็น้ำมันหมด ถ้าเราไม่มีการเตรียมการน้ำมันมาเราอาจจะต้องเข็นรถกลับที่เรา เรื่องน้ำมันนี่ฟังพูดแล้วก็รู้สึกสะท้อนใจ ที่คนไทยผู้มีอำนาจในสมัยเมื่อปีพ.ศ.อะไรก็จำไม่ได้จำได้แต่ไม่พูด พ่อเคยให้คนหรือว่ามาพ่อไม่เคยไปแล้วสนับสนุนเขานะเขาไปเอง เขาไปติดต่อน้ำมันที่ตะวันออกกลาง มันได้บาร์เรลละ 9.5 เหรียญอเมริกัน แต่ว่าพอมาถึงประเทศไทยเข้ามึงขอเหรียญกูขอเหรียญ ขึ้นไปเป็นราคาที่2.5 เหรียญ ก็เป็นอันว่าตกลงกันไม่ได้ ในคราวนั้นความจริง เราตกลงกับเขาว่าเขาจะไม่ขึ้นราคาภายใน5 ปี 9.5 เหรียญอเมริกันนี่ต่อ1บาร์เรล เขาจะไม่ขึ้นภายใน5 ปีถ้าน้ำมันโลกลดลงเขาจะลดลงตามเปอร์เซ็นต์ และหลังจาก5 ปีมาแล้วถ้าบังเอิญน้ำมันโลกราคาขึ้น เขาก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ถึงยังไงยังไงเราก็ได้ถูกกว่าเขา แต่ว่าลูกรักของพ่อ นิสัยของคนเลวถ้ามีอำนาจ ก็อยากจะรวยพวกกินชาติพวกขายชาติ เขาทำลายชาติเวลานี้อิสรภาพในน้ำมันของเราไม่มี โรงกลั่นที่เกิดขึ้นก็ต้องคิดถึงท่านจอมพลแปลกป.พิบูลสงคราม หรือว่าหลวงพิบูลสงครามเป็นคนดำริขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้ง